ใจร้อนครับขุนแผน ตัวนี้ไม่ได้เป็นนกคัดนะครับ แต่ว่าจะมาหาเฉลยให้ขุนแผนครับ ลองให้มันได้ใจดูนะ นู่นครับ แต่มีอีกตัวหนึ่งนะครับ เรียกคำคูคำนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคำนะครับ เอาครับรอสักครู่ เดี๋ยวขอขึ้นก่อนนะ โอเคครับท่านผู้ชม วันนี้ขุนแผนสอบผ่านนะครับ แต้มที่2ครับผมต้นไม้นะครับ เฉลยเสียงเล็กครับตัวนี้ ไม่มีอะไรมากครับเพราะว่าไม่ได้คัดนะครับ แต่ก็มีคันลมอยู่ตอนช่วงกลางๆนะครับ นกตัวนี้ครับ ฟังดูเหมือนคล้ายอย่างก็จะมีขัดมีหนุน อยู่นะครับ แต่ก็บ้าง นานๆมันออกครับ นก ครับขุนแผนเราก็มีเหมือนกันนะครับขุนแผนตัวนี้ของผมจะเป็นคารมแบบบางๆนะครับ มีขัดมีหนุน บ้างแล้วแต่ตามอารมณ์ครับ อยู่ๆบางทีก็คูแล้วยกปีกขึ้นมานะครับ ตัวนี้เป็นกึ่งเทพพนมนะครับขุนแผนตัวนี้ แต่แล้วแต่อารมณ์มันนะครับ มันอยากยกมันก็ยก ผมเคยถ่ายลงไปใน Facebook ของผมนะครับ ช่วงนั้น เอาละครับผม แป๊บเดียวครับกดออกมาให้ชมกันนะครับมันจะเป็นยังไงครับเฉลยตัวนี้ มีตรงไหนมงคลหรือเปล่านะครับรอสักครู่ฮะ นี่ครับช่วงที่ว่าจังหวะแรกที่นกมันเกาะนะครับ แล้วมันไม่ลั่นนะครับผมไม่ใช่ว่าพะเนียดเขาไม่ดีนะครับ พะเนียดเขาดีนะครับ แต่ผมมาทำร่วง ผมเอามา <laughs> ผม ทำมันตกนะครับ แล้วมันหัก เนี่ย รอยแผลยังอยู่นี่เลยนะครับมันหักแล้วมันก็เลยเพี้ยน ไปนะครับ ผมก็เลยต้องมาแก้ไขตัวนี้เดี๋ยวลองไปแก้ไขตัวนี้ใหม่นะครับ แต่พะเนียดมันดีนะครับ พะเนียดอย่างดีแหละ ลูกนี้ แล้วผมไปทำมันร่วง วันนั้นมันตกลงมาครับหักดีนะไม่หักหมดหักแต่ก็ใช้ได้อยู่ เอาละครับผมรอแป๊บนึงครับ นี่ครับผม ดูหางนะครับ หน้าดูตานะครับ เสียงดีอยู่ครับผมแต่ว่าคารมน้อยนิด เอาแผนนะ เอาเร็วเร็ว แผนนะแผน ก็ถือว่าเล่นดีอยู่นะครับผมเช้าวันนี้นะครับ เพราะปกตินี่มันจะไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่ครับหรือว่ามันเป็นถ่ายขนด้วยไม่รู้นะ ช่วงที่มันถ่ายขนหรือเปล่าไม่รู้ครับ เอาละครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เขยเมืองแพร่ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจครับในการทำคลิปนะฮะ เจอกันใหม่ครับผมในคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ